ปึ๊บ พูดว่าอะไรดีวะ เนี่ย
มันมองเห็นไหมน่ะ
ถ่ายไปก่อน
มันมองเห็นด้วยน่ะ
เห็น นี่คือถั่วเขียวนะครับ ถั่วเขียวอายุได้ประมาณ 20 วัน เริ่มแตกใบแล้ว นี่ประมาณ 5-6 ใบ เนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ เป็นพืชปรับปรุงดินนะครับ ได้สิวะ มันจะมาให้ความสนับสนุนเลยวะ
เอามันแค่ถอดแล้วอะ
มันต้องรีวิวไง มันต้องรีวิวสินค้าด้วย
มันมองไม่เห็นแล้วไง มืดตื้อ
ถั่วเขียวตอนเช้าๆ บรรยากาศดีๆครับ เป็นพืชทนแล้งนะครับเด้อเนี่ย ไว้ปลูกปรับปรุงดิน เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่ง ช่วยให้ชาวนาลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยต่างๆนะครับ ช่วยให้ การทำนา งาม เป็นพืชปรับปรุงดินทนแล้งครับ ส่วนมาก สินิยมปลูกในภาคกลางครับผม พื้นที่ภาคกลาง แต่ก็สามารถปลูกได้ ทุกภาคของประเทศไทยนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ มาเยี่ยม ชมถั่วเขียวครับ ปลูกง่ายบ่ต้องใส่น้ำครับ ปลูกง่าย ประมาณ 70-80 วัน ก็ได้เก็บเกี่ยว เป็นพืชทนแล้ง ปลูกไว้ปรับปรุงดินครับ ปรับปรุงดิน อันนี้เป็นพันธุ์ชัยนาท 72 ครับผม พันธุ์ชัยนาท72อันนี้เนื้อที่ทั้งหมดก็ประมาณ20ไร่ครับ20ไร่รอบๆของผมเอง ปลูกเอง ลงมือเอง ทำเองทุกอย่าง พื้นที่ประมาณ20ไร่ ครับ ถั่วเขียว นี่ก็เพิ่งฉีดยาไป2รอบครับ ยาฆ่าหนอน ที่สำคัญคือต้องดูแลหนอนครับ เรื่องหนอน ผม ก็เพิ่งทดลองปลูกครั้งแรกครับ เพิ่งเคยทำครั้งแรกคือกัน ผิดถูกจั่งใดก็ คอมเมนต์ได้ครับ แนะนำได้ครับ คอมเมนต์ได้ ผมก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดครับ ศึกษา ไปเรื่อยครับ ทดลองไปเรื่อย เห็นเขาว่ามันดีมันดีก็ลองปลูกเบิ่งครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าว พื้นที่ว่างบ่รู้สิเฮ็ดหยังเลยลองปลูกถั่วเขียว เขาว่าปลูกง่ายครับ เป็นพืชที่ทนแล้งทนหนาว ถือว่า ก็ดีพอสมควรนะครับ นี่เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งหว่านก่อนหมู่ อันนี้อายุก็ประมาณเกือบๆเดือนแล้วครับ เกือบๆเดือนแล้ว นี่จะประมาณนี้ครับ นี่ก็ฉีดยาไป2รอบ3รอบครับหนอนมันลง นี่ครับ ก็ถือว่า บ่ถี่มากบ่ห่างมากครับ ก็ถือว่า สวยงามครับ ส่วนมาก แถวนี้เขาก็นิยม หว่านข้าวครับ นิยมเฮ็ดแต่นาปัง แต่เนื่องจากว่าปีนี้น้ำท่าบ่ค่อยดี เขาก็เลยนิยมปลูกถั่วกันครับผม เพราะว่ามันเป็นพืชทนแล้ง อีกอย่างช่วยปรับสภาพดิน ให้ ดินงามครับ เป็นพืช ที่ทนแล้ง ได้ดี นี่ครับ แต่ผม กล่าวบ่ถูกจั่งใดก็คอมเมนต์ได้ครับ ให้คำแนะนำได้ครับ เนื่องจากว่าผมก็เพิ่งปลูกครั้งแรกคือกัน ก็ทดลองปลูกเบิ่ง อันนี้เป็นพันธุ์ชัยนาท72ครับผม พันธุ์ชัยนาท72อายุการเก็บเกี่ยวก็อยู่สิประมาณ 70-80 มื้อครับผม กำลังดี เขาว่าซั่นดอก อันนี้ ผมปลูกเองทั้งหมด 20 ไร่ครับผม ทดลองเป็นครั้งแรก ประเดิมเลย 20 ไร่ บ่รู้จักสิเป็นจั่งใดครับ ปลูกง่ายครับ บ่ต้องให้น้ำ ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ฉีดแต่ยาฆ่าหนอน ฉีดแต่ยาฆ่าหนอนกับไอ้ฮอร์โมนครับผม แต่ บางหม่องบางทีเขาก็ ให้น้ำ เขามีอยู่ใกล้แหล่งน้ำเขาก็มีการรดน้ำ แต่ว่าที่ผมเฮ็ดนี่ อยู่ บ่มีน้ำครับผม ปลูกตามสภาพ แต่ว่าวิธีการปลูกนั้น เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสผมสิรีวิวให้เบิ่งอีกจักเทื่อ แต่ว่าตอนนี้ก็ กำลังเฮ็ดครั้งแรกคือกันครับ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง ถั่วเขียว ครับ นี่ก็กำลังเกิด อันนี้อายุก็ประมาณ 20 มื้อ ครับ ประมาณนี้ ดินมันแห้งครับ มันก็เลยบ่ค่อยเกิดปานใด นี่ เลยเกิดห่างๆ ถ้าให้ดีนะครับ ต้องหว่านดินซุ่มๆจักหน่อยหนึ่งครับ บ่ถึงกับว่าเปียกครับ หมายถึงว่าดินซุ่มๆ เพราะว่ามันสิเกิด สม่ำเสมอกันครับ อันนี้ดินมันแห้ง หว่านดินแห้ง หว่านดินแห้งแล้วมันเกิดแหน่บ่เกิดแหน่ มันก็เลยเบิ่งเป็นสีห่างๆ แต่ก็ถือว่าสวยครับ นี่ฝั่งนี้ บรรยากาศยามเช้าๆครับ บ่หนาวปานใดครับมื้อนี้ ถั่วเขียวถั่วเขียว แปลงข้างๆเขาเพิ่งสิเกี่ยวเข้าไปครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ แปลงข้างๆเขาเพิ่งสิหว่านไป เมื่อ2 วันที่แล้วนี่ครับ นี่ครับ ง่ายครับ ไถแล้วก็หว่านแล้วก็ ปั่นครับ นี่ครับจะเห็นลักษณะเป็นแนวนี้ครับตอฟางยังอยู่ครับ นี่ แบบนี้ครับ ปูนเห็นเหลืองๆปูนเข่าได้นะครับ เข่าบ่ทันได้เกี่ยว ครับผม กะละแวกนี้ก็ปลูกแต่ถั่วเขียวครับ อัน ผู้เขาอยู่ไกลน้ำผู้เขามีน้ำบ่อน้ำเขาออกดีเขาก็ปลูกเขาครับเขาก็หว่านเขานะเขาแปลงขานเขาเพิ่งสิเกี่ยวไปเนี่ย อันนี้ ก็เพิ่งสิหว่านไปได้2 มื้อประมาณ 3-4 มื้อก็เห็นโผล่ขึ้นเห็นปงยอดขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับถ้าข้อมูลผิดพลาดจั่งใดก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากผมก็เพิ่งสิเคยปลูกครั้งแรก เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ให้ผมนะครับ เอาละก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ครับผม